สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกท่านเลยนะคะ ใครยังไม่นอนนะคะ มาแปลง Voucher เป็นเงินสดไปเป็นค่ารถไปงานกาล่ากันนะคะ แปลง Voucher คุณเมย์นะคะ จะแปลง Voucher นะคะ จากยอด 11,900 บาทตรงนี้นะคะ ออกมาเป็นเงินสด ถอนเข้าบัญชีนะคะ เพื่อเป็นค่ารถจะไปงานกาล่าวันเสาร์ที่ 14 นี้นะคะใครได้ไปงานกันร่านะคะ ไปเจอกันเนาะวันเสาร์ที่ 14 นี้นะคะ บริษัทศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวันจำกัดของเรานะคะ จัดงานเฉลิมฉลองให้กับ ระดับ One Star and Up ทุกๆท่านนะคะ ไปร่วมฉลองด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณเมย์จะเอาภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ กดแปลง Voucher กันเลยนะคะ กดจิ้มที่ CVL Voucher ของเราเลยนะคะ ไปดูก่อนนะคะว่า เราอยากจะแปลงยอดเท่าไหร่นะคะ การที่เราจะแปลง Voucher เป็นเงินสดนะคะ ตรง CVL Voucher ของเราเนี่ย เราจะต้องนะคะทำการสแกนจ่ายผ่าน ร้านค้านั่นเองค่ะทุกท่าน เหมือนเราจะกดซื้อของแต่เราไม่เอาของ แต่เราบอกร้านค้าว่า เอาเงินสด แล้วร้านค้าจะโอนเข้ากระเป๋า Pocket ของเรา แล้วเราก็ทำการถอนเข้าบัญชีนะคะ ถอน Pocket ได้เลยเนาะ กดที่เราได้ QR code ร้านค้ามาแล้วนะคะ เราก็กดที่สแกน QR code นะคะ แปลง Voucher เป็นเงินสดเลยนะคะ แล้วก็กดที่รูปภาพของเรานะคะ เพื่อที่เรานะคะจะไป เอา QR code ของร้านค้านะคะ เดี๋ยวคุณเมย์ขออนุญาตหา QR code ร้านค้าคุณเมย์ก่อนนะคะ จิ้ม QR code ร้านค้าขึ้นมาเลยค่ะ กดจิ้มขึ้นมานะคะQR code ร้านค้าของคุณเมย์ก็จะขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้คุณเมย์นะคะจะทำการแปลง Voucher เป็นเงินสดด้วยยอดนะคะ 11,000 นะคะ 900 บาท แปลง Voucher เป็นเงินสดด้วยยอด 11,900 บาท แล้วก็บันทึกไว้นิดนึงนะคะว่า แปลง เป็น เงินสด ค่ารถ ไปงาน กาล่า ค่ารถไปงานกาล่าของเราวันที่ 14 นี้นะคะ เจอกันเนาะ ใครไม่ได้ไปนะคะ หรือใคร สนใจกำลังแอบมองอยู่นะคะ เดี๋ยวคุณมีเอาบรรยากาศมาฝากนะคะ ว่านักธุรกิจที่ศรีวิไลมอลล์เนี่ย ที่บริษัทศรีวิไลโกลบอลฟินเทคชีวธรรมเรานะคะสำเร็จเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นธุรกิจทางด้านฟินเทคที่กำลังมาแรงนะคะ แล้วก็เป็นเทรนด์ที่นำอนาคตนำโลกแห่งอนาคตนั่นเองเนาะ ส่วนสวนกล้วยของเรานะคะ ขอบคุณสวนกล้วยดิจิตอลของเรามากเลยเนาะที่ทำให้วันนี้ครูเมย์นะคะ ได้มีเงินจากสวนกล้วย และสามารถที่จะแปลงออกเป็นเงินสดถอนเข้าบัญชีเป็นค่ารถไปงานนั่นเองนะคะ กดยืนยันเลยค่ะทุกท่านกดยืนยันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทำการแปลง Voucher 11,900 บาทเรียบร้อยแล้วนะคะ และวันพรุ่งนี้ค่ะ เงินจะเข้าในกระเป๋าร้านค้าของครูเมย์นะคะ แล้วก็ทำการถอนเข้าบัญชีได้เลยนะคะ แบบนี้รอดแล้วนะคะ ใครอยากจะรอดเหมือนกันกับครูเมย์นะคะ อยากจะมีเงินแปลง Voucher เป็นเงินสด แล้วถอนเข้าบัญชีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านดูนะ ว่าครูเมย์เนี่ยถอนเงินเข้าบัญชีได้จริงๆนะคะ ถอนเยอะมากๆเลยนะคะ มีเงินถอนเข้าบัญชีนะคะ รวมแล้วนะคะ ประวัติการถอนของครูเมย์เนี่ยอยู่ที่ 200,000 กว่าบาทแล้วนะ ประวัติการถอนเงินเข้าบัญชีของคุณเมย์ที่ 200,000 กว่าบาทแล้วนะคะ ทุกท่านสามารถดูได้เลยนะคะ อันนี้คือให้ดูสดๆจริงๆเลยนะคะ ไม่มีการตัดต่อหรือเมคอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ คือยอดที่ถอนในแต่ละเดือนแต่ละวันนะคะ แต่ละอาทิตย์เลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ถอนกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ รวมแล้วนะคะอยู่ที่ 200,000 กว่าบาทแล้วนะคะ กับ ธุรกิจที่ศิวิไลนะคะ ที่คุณเมย์ได้รู้จักกับศิวิไลนะคะสำหรับวันนี้ใครที่อยากจะขายสินค้าดิจิตอลนะคะ เริ่มต้นด้วยงบ300 บาทได้เลยเนาะและเรายังมีรายได้ช่องทางอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อย่างเช่น วันนี้ท่านอยากจะขายสินค้าของท่าน อยากจะหาช่องทางจำหน่ายสินค้าเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเอาวางจำหน่ายที่ศิวิไลมอลล์ได้ และแค่นั้นไม่พอค่ะ คุณยังมีรายได้ช่องทางอื่นอีกนะคะ ที่เป็นรายได้ของแผนธุรกิจโมเดลหลักของศิวิไลเลยก็คือรายได้ 5 ช่องทาง ที่เป็นค่า GP ที่บริษัทศิวิไลแบ่งให้คุณสูงถึง 25% แบบนี้ ใครอยากจะรับเหมือนกันกับคุณเมย์สนใจพิมพ์สนใจมาได้เลยนะคะ เจอแล้วนี่กับคนแชร์ทักหาคนแชร์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เงินเข้าใน pocket ของคุณเมย์แล้วนะคะ จะเอามาแบ่งปันเนาะแล้วก็ทำการถอนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ฝันดีนะคะทุกท่าน